สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้หนูกำลังกินอะไรคะ น้องบิดีอากำลังกินอะไรคะ
ทำไม
ผัดมาม่าใส่อะไรคะ
มันมันมีซุปไหม
ฮะ
เอาซุปไหม
เอาอะไรนะคะ
ซุปไหม
ส้มอะไรลูก
ซุป
ส้ม เอาตะเกียบค่ะ สามขวบแล้วต้องหัดใช้ตะเกียบนะคะ เอาหมีแพนด้าเหรอคะไหนโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อย ไหน เอาตะเกียบมาโชว์หน่อย ไม่ใส่กล้องเอาใส่กล้อง ขอดูหน่อย โอ้ยปันด้าโอ้ยช่วยจังเลยอะไหนไหนคีบตะเกียบให้ดูหน่อย เอาตะเกียบทำยังไงคะ ไหน เอาตะเกียบจับยังไงไม่ใช่ เออทำยังไงลูก หืม นี่ออกมาช่วย อ่ะจับเอาอย่างนี้ โชว์ เอามือจับ เออไม่ใช่หรอกอ่า ครับ อืม ผัดมาม่าใส่ไข่กับแครอทค่ะ ยกนิ้วให้มาม่าไหมคะวันนี้ โอ้โห เก่งมากเลย อาหารเย็นค่ะ อือหือ อาหาร หิวค่ะ ให้กินก่อนป๊าป๊ากับมาม่าค่ะวันนี้
อาเซ
วันนี้ได้ไปโตโก้มาค่ะ ไปร้านขายของเอเชียกิฟก็เลยซื้อตะเกียบ
เยี่ยม พี่มามาสู้ได้กัน
เออเห็นตะเกียบเด็กซื้อมาให้น้องบิเดีย <laughs> ชอบมากเลยใช่ไหมครับ
เบบี้มีไหม
เบบียังใช้ไม่เป็นเลยค่ะ อืม
เบบี้มีไหม
ไม่มี อืม
เบบี้ยังไง
เบบียังเล็กอยู่ค่ะ เออ ไหนตะเกียบคีบสิลูก คีบตะเกียบอะไรเขาจับแบบนี้ แล้วก็นี่อย่างนี้น้องบิเดีย ครับ แล้วก็เส้นใส่แบบนี้ อ่ะ เอามือจับ ไอ้แล้วก็ใช้โคโจ แล้วก็กัดออกลูกกัดเส้นออก ถ้ามันยาวก็กัดออก อู้อร่อยจังเลย เอาแครอทด้วยนะคะ แครอทเอาไข่ด้วย หืม กินยากไหม หัดกินลูก ใช้ใช้ตะเกียบเราก็ต้องหัดกิน อย่าใช้มือ นี่คีบยังไม่เป็นค่ะ ก็ต้องหัด นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาไป สอน จับเอาลูกอ่ะ
ปันดาเป็นสีอะไร
ปันดาสีนี่ ตาสีดำเลย อืม ปันดามาจากประเทศอะไร จีน
อืม
อืม ขยับเข้ามาเดี๋ยวมันจะหก อือหือ อ่ะย้ำมีจังเลย หกหมดแล้วพี่เดีย <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ กินแครอทให้ดูหน่อยพี่เดีย ชอบไหมแครอทชอบไหม โอ้ไปเล่นมาค่ะเหนื่อยหิวข้าวอืม
ไปเล่นที่ไหน
เอาข้างนอกไง
มาม่าไปที่ไหน
อืม ที่เราไปไงข้างนอกไปโตโก้มาคีราดาวไง คีราดาวอืมแต่เกียบไม่ถนัดใช้มือเอาส้อมไหม อืมค่อยๆหัดไปหรอกเอาส้อมไหม <laughs> แต่เกียบมันไม่ถนัดใช้ส้อมไปเลยค่ะ น้ำมูกก็ไหลไปเดียว เอากระดาษไหม กระดาษทิชชู่ไหม กระดาษไหม มาเช็ดน้ำมูกให้ไหม <laughs> เอ้ยร้อนก็เป็นหวัดอีกแล้วค่ะ อากาศร้อนก็เป็นหวัดอีกแล้ว อืมหัวยุ่งนะพี่เดียเดี๋ยวไปสระผมนะไปไหม อาบน้ำสระผมไหม สระ
เอาแต่ไปไหน
สระไม่ได้อีกเป็นหวัด <laughs> เออเดี๋ยวรอก่อนถ้างั้นพี่เดียหัวเหม็นละ อากาศร้อนค่ะหัวเหม็นเร็วมากเลย <laughs> ดมดูเป็นยังไงหอมไหม
หอมข้าไหม
หอมขึ้นไหม โอ้ โอ้ฟินมากเลยค่ะไม่ไม่ใช่ตะเกียบแล้วเหรอปันด้าซื้อมาใหม่เลยนะ นี่ ปันด้าซื้อมาใหม่นะ
ชื่อที่ไหน
เอ้าโตโก้ไง
ตุ๊กกูเบบี้มีไหม
ไม่มีค่ะเบบีใช้ไม่เป็น น้องบีเดียสามขวบแล้วต้องหัดใช้ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ประเทศไทยอู้อร่อยมากเดี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยวให้หนูใช้หัดใช้ตะเกียบ
ใครเอาให้
เอาอะไรให้คะ ใครเอาอะไรให้ลูก ใครเอาอะไรให้หนู ตะเกียบไม่ได้มีใครเอาให้นะคะซื้อมานะคะอันละสามยูโรยี่สิบเซนต์นค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะอืม เราต้องไปซื้อประเทศไทยบีเดียเอาเยอะๆหลายๆอัน นี่แพง
อันนี้คืออะไร
ไข่ลูก ไข่เหลือง อร่อยไหม นี่กระดาษอ่ะ
อืม
แต่เช็ดปากออก อืมคุโซทั้งเป็นหวัดโอ้ อืม โอ้เก่งมากค่ะโอ้โหเป็นไง สวยผัดมาม่า น่าอร่อยมากค่ะอร่อยเนาะใส่ซีอิ๊วค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง อืม จะได้อร่อยอร่อย เก่งแล้วล่ะบิเดีย <laughs> เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่มันเข้ามาสิลูกเวลาเราคีบอ้าวมันหลุดแล้วบิเดียใส่ไหม อันนี้หลุด เนี่ยใส่ได้ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หลุดอันนี้มันหลุดใส่ใส่เองได้ไหม
ใช้เองได้ไหม
อ่าใส่เข้าไป เสียบใส่เลยได้ไหม ค่ะ คุดโซ แล้วก็จับตรงนี้ลูกทีนี้จับตรงนี้จับใหม่เออ เอามือมือลงมาข้างล่างเออจับอย่างนี้แหละใช่ถูกต้อง เออแล้วก็แล้วก็อันนี้ทำแบบนี้
เอาตัวส้ม
เอาเดอะส้ม <laughs> วิเดียบอกเอาเดอะส้ม มันไม่ทันใจใช่ไหมนี่ไงดูมามาดูมามาคีบ เอาเดอะส้มค่ะวิเดียบอกไม่เอาเดอะตะเกียบเอาเดอะส้ม <laughs> เอ้ย เก่งจังเลยวะ อืมอันนี้เดอะเอาเดอะตะเกียบด้วย เอาอ้ามเลยเอาเดอะตะเกียบเออ <laughs> เดอะส้ม โอ๊ย โดนเสื้อบิเดียแล้วตรงนู้นข้างล่างเอามาใส่ นี่ไงหรอกเสื้อตรงนี้ จานใหญ่เกินไปไหมจะกินหมดไหม
มาม่า
กินหมดไหมคะ อะไรลูก
อันนี้
เอาเดี๋ยวส้มก็ได้เอาเอาส้ม
อันนี้คืออะไร
อันไหน เป็นลูกแพรหรือเปล่า
อันนี้คือเป็นอันนี้คือตาของเรีย
ไม่ใช่ตาเป็นตาอ๋อตาของลูกแพรเหรอ อืม
กินเลย
อิ่มยัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนบ๊ายบายก่อนค่ะ น้อง
เบียร์ให้เบียร์อาปิ่นไหม
ดา อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานสวยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุจ้าสวยๆก่อนคุดโซ